ทักทายยามสายๆครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่า บ่าวอุบลคนม่วงสามสิบครับ พามาหาเลาะดงคือเก่าครับผม ไปลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่ ไปกันครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง งามครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก มาพ้อของดีแล้วพี่น้อง จังซี่ นี่ครับ พี่อีก เห็นบ่ครับ ป๊าด หมานๆครับผม เบิ่งพี่น้อง จุ่มเลยครับ นั่น พู้น นี่ครับ พู้น อยู่พู้นใกล้ๆพู้นอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ เห็ดผึ้งสาดครับ เห็ดผึ้งสาดครับพี่น้อง โอ้ย ห่างครับปีนี้ สามดอกงามๆ เห็นยังบ่พี่น้อง พี่น้องว่าแตกยังนี่ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดระโงก แม่นอีหลีครับ ไข่เห็ดระโงก ว้าว โอ้ย พี่น้อง แดดสุดยอดอีหลีครับ บ่ไหว ไปต่อบ่ไหวละ มาเบิ่งผลงานเห็ดของเฮาครับ หมานเติบอยู่ นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดระโงกครับผม หมานอีกแล้วครับผม ผลงานวันนี้ หมานเหมือนเดิม